สวัสดีครับกรปันสุขวันนี้เสนอเมนูแกงอ่อมหมูสามชั้นเริ่มจากการหั่นหมูเป็นชิ้นๆตามด้วยผ่ามะเขือเตรียมไว้ใส่กล่องจากนั้นเด็ดผักอีตู่หรือใบแมงลักเตรียมไว้เช่นกันมาหั่นในส่วนของผักชีลาวเป็นท่อนๆจัดไว้ให้ครบมาตำในส่วนของเครื่องแกงมีพริกกระเทียมหอมแดงหั่นตะไคร้หั่นตำให้เข้ากันดีใช้แรงนิดหนึ่งเติมเกลือลงไปสักนิดจากนั้นหั่นต้นหอมที่นำมาจัดไว้ฉีกใบมะกรูดตามใจฉันตั้งหม้อใส่พริกที่ตำลงไปใส่หมูสามชั้นลงไปเปิดไฟคั่วให้หอมชวนอารมณ์ได้ที่แล้วใส่น้ำลงไปตามด้วยมะเขือและน้ำปลาร้าสูตรเด็ดปรุงรสตามใจชอบตามด้วยผักที่เตรียมไว้ใส่เลยทิ้งท้ายด้วยใบแมงลักเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทาน จัดเลยครับสูตรนี้ไม่มีกักรับรองอร่อยถูกปากถูกใจกันอย่างแน่นอน สวัสดีครับก่อนเป็นสุขตื่นขึ้นมาเช้าๆไม่รู้จะกินอะไรดีเปิดตู้เย็นมาเอาเท่าที่มีนะครับหั่นหอมใหญ่กันก่อนเลยใส่เม็ดพริกไทยและพริกจินดาตำให้ละเอียดจากนั้นอุ่นแกงน้ำซุปที่เหลือเสร็จเรียบร้อยมาในส่วนของเมนูเช้านี้กันเลยใส่น้ำมันพืชลงกระทะใส่น้ำมันหอยใส่ซี่โครงหมูที่เตรียมไว้ปรุงรสด้วยผงชูรสรสดีน้ำปลาน้ำตาลใส่พริกลงไปใส่ซี่โครงหมูที่เราหมักไว้ลงไปผัดให้เข้ากันดีเติมน้ำลงไปสักนิดใส่หอมใหญ่ที่เราซอยลงไปผัดสักนิดพอได้ที่แล้วเป็นอันเสร็จพร้อมรับประทานแล้วครับ สวัสดีครับก่อนเป็นสุขเย็นนี้เรามาย่างหอยแครงหอยแมงภู่กินกันครับแบบหอมๆเพราะใช้เตาถ่านที่ก่อเองไฟแดงได้ที่แล้ววางตะแกรงลงไปนำหอยแครงหอยแมงภู่มาย่างได้เลยต้องบอกก่อนนะครับหอยเราสดสะอาดจริงๆไม่มีกลิ่นพลิกหอยไปหอยมาก็เกิดอารมณ์แล้วสิครับพี่น้องเพราะหอยบางตัวเริ่มอ้าออกมาแล้วส่งกลิ่นหอมเย้ายวนใจให้ลิ้มลองแต่ยังสุกไม่ได้ที่นะครับต้องใช้เวลาสักนิดย่างไปย่างมาก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำสักครู่ล้อเล่นเห็นเพื่อนอยู่แวบๆก็ไม่เห็นมาช่วยกันเลยสงสัยไม่ชอบหอยงานนี้ต้องจัดเองซะแล้วเพิ่มถ่านสักนิดเพิ่มไฟให้แรงขึ้นเป็นการไม่เสียเวลาเพราะเริ่มมืดมาแล้วบรรยากาศมันให้ซะเหลือเกินรู้สึกจะได้ที่แล้วนะครับเอาซะมืดมาเลยของอร่อยอร่อยจะกินเวลานี้แหละถึงได้อารมณ์จัดไปครับพี่น้องกินหอยแรงดี